โอ้ยมาว่าท่านพ่อเขา
โอ้ยอิ่มแล้วแม่
เขาพูดเขายังเขาก็มี
ป๊าด สมัยอันยังหาคนได้อยู่ เกี่ยวข้าวพี่น้องเกี่ยวข้าวหาคนเกี่ยวข้าววานคนเกี่ยวข้าว
ข่อยว่ามันสิเอาบ่ท่านข่อยก็เลยว่าหาลูกหาหลานผู้มันหอดบนผุน อันกกอันท่านอือคือผุน
โอ้อุดอุ้มพุ่น
เออ
จะได้สิเกี่ยวแล้ว
มันสิเอาบ่ท่านจังว่าข่อยว่า
ฮะจะได้สิเกี่ยวแล้วนี่
แล้ว
โอ้ยแล้วแล้วว่าอีแม่
ข่อยว่าข่อยย่านเอาบ่ท่านข่อยก็เลยว่าหาเขาซอยก่อนจักหน่อยจักมือ
มื้อได้จักไห้ละแม่มื้อนี้
เขาก็ แต่ผุนน้าลงมาสนองสาผุน แค่เดียวนี่ล่ะ
บ่ มันก็สิฮอดไสซ้ำสิค่ำ
เออเขาก็เมื่อน้ำ
มันก็สิย่างเอิดเติดคือเก่าหั่นตัว
เออก็ยังยามันพอเบาไปแน่ตัว
โอ้ย ให้มันเกี่ยวปกตินี่ จักเดือนละจังสิแล้วนี่
เออยามันยุงหั่นน่ะจังว่าโบอันนี้
มายุงแท้แล้วแม่เอ้ย
เขาบ่งามแห่งยุงเป็นตาสร้างได้นี่
เขาพันหยังแม่นี่ เขาพันหยังนี่
โอ้ยเขาเพิ่นว่า400 500น่ะมันหัน บ่งามหุ่นหายปุ๋ยก็บ่พอจังว่าเขาว่าเฮ็ดหลายซื่อๆเฮ็ดหลายบ่
บ่แม่นเป็น800ไร่เพิ่นบ่อยู่นี่นี่
ปุ๋ย10 สอบพุ่นได้นี่มันหันบ่พอ
โอ้ยหน้าบักหลายใส่หน้าหลวงทงกว้างบักใหญ่ใส่ปุ๋ย10 สอบ
เออ พักกะแย่งหัน วางหน้าเหือพุ่นน่ะคันตะกะรอน้ำคันแท้นี่มันงาม รอคันแท้นี่มันก็งามกว่ากันอยู่
แม่นอยู่นี่เจ๋งเพ่งอยู่นี่เบิ่งติล่ะจักโบราณส่ำใดพุ่นผักกะแยงยังคือเก่าอยู่ นี่ หอมหอม ผักกะแยงอยู่รอคันแท้พี่น้อง
แท้นี่งามกว่านะเหือ
นี่เบิ่งติล่ะนี่แต่ผักกะแยง ติล่ะของแท้ได้นี่ บ่ได้ปลูกได้หยังมันเกิดเองตามธรรมชาติได้นี่ โอ้ย หอมแบบโบราณอีหลี
มาละบ่
เกี่ยวไปไว้แล้วเนาะว่าข้าวเดียววับๆเลย3 6 9 12
19คนมันจ้ะเขาเมื่อน้ำแน่เด้อ
15 16นี่เหลือ16
พี่นางมันเก็บเอาพี่
พี่ยานางอยู่โอ้ยยานางเขาว่าพี่ พักกะแยงจะมาเบิ่งในอีแม่พุ่น
ให้งามเนาะ นี่ดิผักกะแยง
นี่แต่พักกะแยงพุ่น ตีละพุ่นพักกะแยง ยังจะงามโพดงามโพดแท้
งามผักกะแยงมันอยู่น้ำปลาเนี่ย
เบิ่งติล่ะ
ตามาไว้ซื่อๆ ให้กระตาเก็บหอยบ่ เจ้ามันเก็บแอวอีหยัง
อันอยู่นี่บ่มีบ่รถเกี่ยว แม่ เอาบ่ทันมีบ่ มีแต่รถไถอีเหลือง เอารถไถเหลืองมาคือบ่มีอันรถเกี่ยวฮะ
จังว่าแม่บ่จักคือกัน
เออ ขี้เหือกระซ่างมัน
บ่คืออันน่ะ บ่คือเฮาลกเอาตะมัน เฮาลกเอาตะมัน
บัดนี้ก็ไปฟาดบ่แม่บัดนี้
บ่
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เอารถอันนั้นอยู่
บ่ ใส่รถนวดอยู่มันบ่
เออ
บ่ บุ้ย คันฟาดสิวางได้บ่ซั่นดอก แบบโบราณ โบราณ โอ้ย เกี่ยวไปแม่ ข้อยสิเก็บเอง ม่วนน้อยๆ ก็เกี่ยวเป็น ม่วน ตะม่วนบ่พี่น้อง หน้าวานนี่นี่ หน้าวานเกี่ยวข้าวเด้นี่ บ้านข่อยบ่มีแล้วแนวนี้ บ่มีไผไป จะจ้างก็ยังบ่มีผู้มา
ในบ้านมีแต่ว่านที่ ไปทงนั่นไปทงนี่
ยังแบบ 30 ปีให้หลังอยู่ได้แม่แบบนี้ จังมีแนวนี่ อยู่บ้านน่ะ
เขาก็ม่วนอยู่ตัวละ
มันก็ม่วนติ แต่เดียวนี่มันบ่แม่นจังซั่นติ แต่เดียวนี่
ก็แม่น
หันเกี่ยวลัดหอมกันแห่งเป็นตะม่วน บ่มีแล้วบ้านเฮาเศร้าล่ะ มีแต่มาเมืองลาวเท่านั้นล่ะ เห็นบรรยากาศเก่าๆ นี่ เกี่ยวใส่มัดกำ บ่ได้อันเหยียบว่าง
เอารถไปไว้วัดบ่ อันนั้นทางดี
แต่ม่วนบ่พี่น้อง นี่แหละ หน้าบ้าน บ้านคนมาเกี่ยวข้าวซอย มีแต่อยู่ที่นี่ที่เดียวค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ